หอม เจ้า สวยอแลม แจ่มบันเจิด เชิด เฉลา จริงเจ้า อาย น่า ชาย น่า ชม พฤกษาในสวนให้ชวน ชมชื่น เหมือนดังภาคพื้น งามล้ำชุ่มช่ำอารมณ์ กรีบกลิ่นเกสร แมลงสุขซ้อนสุขสม รวมอยู่ยวนเย้านิยม ได้แต่ชม ช่างสมอุรา งามแท้แม่เอ๋ยเพิ่งเคย ชมเล่น มิอาจจะเว้น ความหอ พร้อมด้วย ราคา แต่อันที่จริง ควรอยู่บนหิ้งบูชา เปรียบดวงแก้วเพิดเพลวงามตา ร่วงลงมาจากแดนสวรรค์ หอมไม้ หอมกลิ่น งา ดุจไร้ มนทิน งามสิ้นเย้ยแสงตะวัน สีสันงามสับ วาววับผุดพองผิวพรรณ ล้วนงามโสภาจริงนั้น ได้แต่รำพันว่าช่างงามจริง ถ้าสาวรูปสวย ร่ำรวย ยศศักดิ์ มีแต่คนรัก ไม้มันสมัครแอบอิง ถ้าเป็นคนจน คงไม่มีคน รักจริงจะมีรักไว้พักพึ่งพิง ก็ทิ้ง เราไปแน่นอน
ช มเอ่ยชม เจ้า จิ้มริมพริมเพรา เกินกว่าเสกสรรน้ำคำไม่อย่างนี้มันโดนอย่างนี้มันโดนผมเผาดำคลับดวงตาวาววับดังนินสีดำน้องเป็นควันดาวยามคำของชาวสลัมในย่านคนจน งามแท้แม่เอ๋ยเพิ่งเคย ประสบ ไม่อาจจะลบ ความรักล้ำเลิศกมล ใครอยากอย่าสวมมงกุฎดอกไม้ ให้หน้ามน สร้างขึ้นจากมือของคนจน ให้หน้ามน แม่เป็นจอมใจ ขอราชนิกมาอีกแล้วที่รักผมมาแล้ว ราชนิกเลิง เอกลักษณ์เจริญรัตน์ครับ เอกลักษณ์เจริญรัตน์ครับ ขอบคุณมากครับพี่ อ้ำพัชราภาใช่ไหม เจนนี่ อะไรจำชื่อไม่ได้กูอดเลยดูซิ ชื่อว่า เปีย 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 เปียก็ไม่ให้ พี่เปียครับ ที่รัก หมดเลือกเรียกอะไรก็ไม่ยอมเอาอดอีกเปียจ๋าเปียเอาทุกอดเลยกู
ไม่เรียกน้องเปียล่ะ
น้องเปียใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จ้าน่ารักจริงๆเลย
เอาเดินกลับมาแล้วเห็นไหมเรียกน้องเปียเดินกลับมาแล้ว
น้องเปีย จ้า
<laughs>
เมื่อหญิงชาย ใกล้ ชิด ไม่ครับไม่เอาคืนนะ พี่ก็มีจิต ชื่นชม ใช่ลบใช่ลูก ใช่ลบใช่ลูกใช่คู่คม ใช่มีอารมณ์ หลีกเลี่ยง แม่จงได้ เข้าใจเถิด พี่นั้นเปิดใจเจรจาง เขาว่าผู้ชาย ปีหน้า
ทำไมจ๊ะ
จะแพงกว่า ปีนี้
ตายแล้ว <laughs> แพงไปไม่เอา
ก็ดูซะ ผู้
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
<laughs> เอาละ
ถ้ามันแพงมากอ่ะช่างเป็นขีดก็แล้วกัน
<laughs> งั้นใช้เยอะเลย ฮะ อะไรฮะ <laughs> รับรองว่าไม่เสียฟอร์ม ถ้าให้พี่หอม ฟรีฟรี
เรื่องอะไรเล่า
สวัสดีจ้าสุจิตรา
มาพูดจา หน้าคำ
จริงเหรอจ๊ะ
มาใช้คำคมคู เอกรักษ์ เจ้าชู้
ไม่จริง
น้องจะ ไม่รู้ ไม่ชี้
โถ
ชะ
อย่าโกรธเลยนะ อย่าไปเชื่อเขาเจ้าชู้ไม่เป็น
พี่อย่า มาทำเจ้าชู้ ประเดี๋ยว คนดู จะแช่ง ถ้าชายอย่างพี่ ราคาแพง น้องก็ไม่แต่งกับพี่
โธ่แม่คุณเอ๋ย
ถ้าน้องจะตัดสินใจ ยอมให้ผู้ชาย จูบจับ
เหรอจ๊ะ
ตำแหน่งในพล ในทัพ อย่างน้อย ระดับเมื่อเศรษฐีเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ให้งงประเดี๋ยวพ่องงแล้วเธอมึน พอมึนแล้วทีนั้นเสร็จเรา
ถ้าพี่มีเงินมากอง จะให้หอม ชักชอง สามที
ให้หอมแล้วนะขออนุญาตด้วย
บอกว่ามีเงินมากองแล้วให้หอม
เอาตังค์ด้วยไปเอาข้างหลังกันดีกว่า
ถวายบังคม บรม กษัตริย์ พระผู้เป็นอัศวิน ทุกคน รู้จัก องค์ตากสิน ทั่วทั้งถิ่นพระสุธา ขอวันทาง สางทุ ผู้ต่ออายุ กรุงศรี เมื่อไทยพาดท่าเสียที่ แพ้บารมีพม่า ขอจากขัง ยอดคน พระเจ้ากรุงธนบุรี พระผู้แผ่ รัศมี แผ่บารมีล้นฟ้า หมอนพม่ามอนทั้งมวล ทั้งลาวยวนเขมร ไม่ทันถึงปี ต้องหนีเพ่น มอนเขมรพม่า ไม่มีพระเจ้าตากตอบโต้ พวกเรา เหมือนโลงหินจา
ขอน้อม อัฐา ด้วยวาทศิลป์ องค์ตากสิน ผู้นำสร้าง พระคุณจุนคำเหนืองทองคำล้ำค่า
เชิญครับ
เมื่อปลายกรุงศรี มีปัญหา ในยุครา ชา เอกทัศน์ พาชาติลมโทมนัส ประวัติศาสตร์ มีมา
ก่อนราชวงศ์ จักรีกรุงธนบุรีเมืองหลวง ด้วยข้าไทย หัวใจทุกดวง ยังคงเป็นห่วง ถามหา อนุสาวรีย์ มีประวัติให้คนทั้งชาติกราบไหว้ เป็นอมตะ บรรพระกษัตริย์ไทย ที่วง เวียนใหญ่ ดังว่า ดวงพระวิญญาณของท่านสถิต อยู่ณทิศ บูรพา กรุง ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกกองเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระศกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร ธนบุรี ยังมีลูกดี คนหนึ่ง เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอน แฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร ตามหาทั่วตรอกซอกซอน จากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด นั่งรถอุบล โคราช ประกาศหวังพบน้องนา ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา ถามข่าวพี่ปานา บอกไม่มา แล้วตั้งนาน ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่ง องค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร บน พวงมาลัยร้อยพวงใหญ่ วางไว้บนพาน7 วันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน เรือนตาย สวัสดีครับท่านพ่อ
เจริญเจริญลูก เจ้าคุณเล็ก และลูกชายคนโต รักคุณหญิงเล็ก เจ้าเป็นไงบ้างนกเล็ก
ท่านพี่ ข้ามีหน้าที่เป็นเมีย และมีหน้าที่เป็นแม่ สิ่งที่ดีที่สุด นั่นก็คือการที่ได้อยู่กับผัว การที่ได้ดูแลลูก ข้าดีใจเป็นที่สุด ที่ชาตินี้ข้านกเล็ก มีโอกาสได้ปรนนิบัติท่านพี่พร้อมด้วยลูกที่น่ารักทั้งสอง
พี่ได้ยินอย่างนี้ พี่ก็สบายใจ เพราะตัวพี่นั้นพญาตากสิน เกิดมาในยุคสงคราม การข้างหน้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น วันนี้มาที่ชุมชน เขาบอกว่าจะมีงานกัน
พระเดชพระคุณท่าน วันนี้เหมาะที่สุด ข้าพเจ้าก็อยู่กับพระเดชพระคุณท่านมานานเป็นครูมวย แต่วันนี้พระเดชพระคุณท่านมาถึงที่นี่ถือเป็นสิริมงคลยิ่งนัก ข้าพเจ้าจึงจัดการแสดงไว้ให้พระเดชพระคุณท่านได้ดูให้ความสบายใจ มีชาวจีนก๊กหนึ่งเขาต้องการแสดงงิ้วให้พระเดชพระคุณท่านดู
วัดชาววัดสวนแก้วนี่เหรอ
เจ้าค่ะ เชิญพระเดชพระคุณท่านดูงิ้วของชาวจีนก๊กนี้เถิด
ดีเลยท่านพี่ ลูกๆจะได้เปิดหูเปิดตาด้วย
ได้ดีเหมือนกัน
นี่นางงิ้วหรือโอ่งมังกรวะเนี่ย อ้าวทะเลาะกันซะแล้ว พอ ถ้าโมมาอายอีอายอีก็อย่างนี้มึงจะออกมาทำไมเนี่ย ถ้าอายอย่างนี้ไม่ต้องมาแล้วไปอยู่ข้างในนู่น
กิ้วกิ้วกาบกาบ
กาบกาบกิ้วกิ้ว กาบกาบกิ้วกิ้ว
เอาอย่างนี้เอาเป็ดชุดนี้ไปสับให้สองตัวไม่เอาน้ำจิ้ม
ไม่ใช่อ่ะ
มากิ้วกิ้วกับกาบ
จะมาตามหาผัวเนี่ย
ว่าระบายความในใจว่าผัวว่าไปกองทัพยังไม่กลับมาเลยอีตี้เลี้ยวหรือยัง
อีอามองอ่ะอีไปสงครามอ่ะอีอามอง
ชื่ออะไร โอ้ยมองตายแล้ว
ฮะ อีตี้เลี้ยวหา ดีใจจัง
ดีใจจังเลย
ทำไมอ่ะ
จะไล่มีผัวใหม่
อ่ะ
นี่ อย่ามามองฉันนะเดี๋ยวยอกหน้าเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ยเอาวิ่งเลย วิ่งเลยโซน
แวบวะ
ไม่ลูก
เดี๋ยว ถามงิ้วแป๊บนี้ ผมก็เคยดูงิ้วนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยธรรมดามันต้องเป็นขนนกยุง นะฮะนี่เอาอะไรมาปักครับเนี่ยแล้วขนนกยุงไปไหน
ของนกลืมไว้ในรถแท็กซี่
เอ้า
ก็เลยไปดึงเอา ใบกก
เอาใบกกมาทำ
ใบกก
โอ้โห มักง่ายจริงไอ้งามไส้
อ้าว อย่าผูโบทำจะหักเลย
หักอยู่แล้วหักแล้วก็วิ่งมาแล้วเนี่ย
งิ้วต้องลำถวายกองลำถวาย
เชิญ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 
โอ้ลำกล่องลำกล่อง
ใครต้องการติดต่อหิวหาได้นะครับ โอ้โห เอาแน่เอาแน่แน่ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เขาแน่ นี่ถวายถวายทำความเคารพ ไปไร ทำไม
ตะคริวสงสัยตะคริวสงสัยจะเป็นตะคริวมั้ง
ทำไม ทำไม
เอากูครึ่งที
แล้วมันก้มไปทำไมนะลุกไปไหวแล้วมันโถไอ้งามไส้
ว้ายตัวเฮีย
หลุดเลยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว ยังนุ่งกางเกงหูรูดอยู่อีกเหรอ
คงจริงสมัยก่อนต้องนุ่งกางเกงหูลูก
เฮ้ยเขาไม่นุ่งกันแล้ว
มึงถามนายมึงซิว่านุ่งกางเกงหูลูกเหมือนกูหรือเปล่า
พระเจ้าตาก ไม่เดี๋ยวพระเจ้าตากไม่นุ่งกางเกงหูรูด
เหรอแล้วนุ่งใส่อะไรวะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลย โอ้ยไม่ใส่เลยระวัง
มี แต่กางเกงนอกไม่มีกางเกงใน
เหรอ ไม่ใส่กางเกงในระวังแค่ตัวหลังพานะ
ตัวหลังพาอ๋อเจริญเจริญ
ใส่เรื่อง
อ๋อ ตัวเฮีย
โอ้โอ้โอ้
อีไปไหนมานะอีรู้ไหมว่าแล้วกิน
อย่าตี
อ๋ออีไปไหนมาอีที่พวกข้าอยู่ได้ยังไงอ่ะข้าได้คิดถึงอีนะอีทำไมทำแบบนี้อ่ะที่ทำไม่ถูกนะ
ว่าคิดถึงลือจะตายอยู่แล้วนะจะไม่มีผัวหมายลูกก็มีภายหลายลือไม่น่าเลยนะตกตกไปมาหาว่าก็ช่วย
จะไปไหนอีทำไมไม่บอกข้าละข้าละ